ไฟ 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 ไฟเลยไฟ
มา
ไฟ ไฟ เราอยู่กับเราเราลีก เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไฟ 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 ไฟ
ภูมิเบาๆสิลูก
ไฟ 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 ไฟ
โอ้ย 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 ตูดยักษ์ลง
ไอ้ นี่อยู่กับเรานะไม่ต้องห่วง เราแจ้งรถดับเพลิงมา
ตุ้งนิ่ง ฮัลโหล สวัสดีครับ
ไปเลยเต้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั
ไปไม่ได้ไม่ได้เลย
บ
ไป ตะวันก็ไปไม่ได้
สวัสดีครับ พี่ภูมิไม่เอาไม่เอา ปล่อย one two three
เอ้ย ไอ้โหเอ้ย เอ้ย
พี่
ไอ้โหเอ้ย เอ้ย
<laughs>
เอ้ย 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 ไป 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 ไป
จ๋า สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวออกให้สวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับ สวัสดีครับ จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน
สวัสดีครับเลย
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน น้องพิวน้องภูมิจุ๊บแม่ก่อน น้องพีจุ๊บ อ้ายโอ้ย อ้าเฉยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอามาเอามา เอามา เอามาเลยเอามา เอาไปเอาไปเอาไป
พี่เดียว